สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นไทยนะครับ วันนี้ก็หูนะฮะลบถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ จุดเลยนะฮะ เปิด gap ลงนะฮะ นี่ครับ เปิด gap ลงซะน่ากลัวเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการประกาศศักดานะ ของเจ้ามือนะ ประมาณนี้นะ <laughs> เข้ามา พวกแกเล่นตอนฉันไม่อยู่ใช่ไหม ดันขึ้น <laughs> เดี๋ยวฉันเอาคืนแล้วกัน <laughs> ก็ว่าไปนะ ก็ยังมีหุ้นที่ติดทับสองวิคายอยู่นะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูนะ ทับสองวิคายก็มี จี แอล ดี นะฮะ จี แอล ดี เนี่ยครับ อี ที เอฟ นะครับ ทองคำก็ไปนะฮะ ปิดสวยด้วยครับ สามจุดหกหนึ่ง วอลุ่มก็สูงนะครับนะ แต่ว่าเงินย้ายมาหา หา หาตัวนี้นะฮะ ไอ ซี ซี ปิดสวยเลยครับ ผมก็มีความแบบประมาณว่าดูแคลนนะ ถ้าข้องต่ำแต่มัน วี ซี พี นะครับ แต่ว่าถ้าข้องต่ำไหมก็ไม่ไม่สนใจไปว่าไปเฉยเลยนะฮะ ไอ ซี ซี Jazz ก็ยืนไม่อยู่ครับ ดันขึ้นแล้วยืนไม่อยู่นะ ลบขนาดนี้ยืนอยู่ก็แปลกนะเนาะ Rocktech ครับ เทขายลงมานะ แต่ก็ยังเป็นทรงที่สวยอยู่ ที พี เอส ครับ ก็โดนเทลงมาฮะ นี่ฮะ นี่เป็นหุ้นทับสองวิหายก็ยังคงมีอยู่นะ ก็เป็นตัวเดิมฮะ เดี๋ยวดูก่อนสิ ตัวไหนที่เป็นต้นเหตุให้ตลาดลงขนาดนี้นะ ดู top loser แล้วกันฮะ ตัวที่มีชื่อเสียงก็จะเป็น เอส ซี บี ครับ โอ้โหไม่เจ้า เปิดกลับลงขนาดนี้ ดีนะที่ผมขายทิ้งก่อน โอ้โห ไม่งั้นแล้วก็ขายก่อน เอ็กซ์ ดี ฮะ วันนี้ผมขายหุ้นที่มันจะขึ้น เอ็กซ์ ดี พวกนี้ทิ้งมาเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ควรเสี่ยงนะครับ หลายตัวก็ติดลบนะ แดงผมก็ขาย บางตัวเขียวก็ขายครับ ป้องกันไว้ก่อนเพราะว่า โอ้ แล้วเป็นเหมือน นี่ฮะ ตัวนี้แหละเป็นสาเหตุครับ เอ็กซ์ ดี เอส ซี บี ครับ อือหือ โหจิบหอยนะฮะ เอ่อ เจ เอ็ม ที นี่ก็เปิดกลับลงมาครับนะฮะ แต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบการ อ่า เรียกอะไร อ่า กรอบการสะสมนะฮะ ข้างล่างเนาะ เอส ไอ เอส อืม S ก็โดนเทลงมาครับนะฮะ เอ่อ เค ซี อี โอ้โห Delta โอ้โหฮะ Delta นี่เหมือนกับเป็นร่างทรงเป็นเหมือนกันเลยนะ ต้นแบบเซตนะฮะ ปึ้งปึ้งนะฮะลงมาสองจุดนะโหที่เป่งฮะ เดี๋ยวมาดู most active value แล้วกันอ่ะ สาเหตุให้เซ็ตลงคืออะไร เอส ซี บี อันดับแรกเลยเนาะ เค ที บี ครับ เปิดกลับลงเช่นกันฮะ เอ็กซ์ ดี ครับ สาเหตุวันนี้นะ ถ้าดูเนี่ยมันเป็นการ เอ็กซ์ ดี ของหุ้นใหญ่นะครับ ส่วนส่วนหนึ่งแล้วกันก็ จากการอ่านข่าวเขาบอกว่ามันก็กังวลเรื่องของ สงครามตะวันออกกลางนะแต่ว่ามันก็เป็นสงครามที่ประมาณว่าแจ้งเตือน สงครามเตือนกันเฉยๆนะ ซึ่งมันก็ จะว่าไปแล้วก็ ไม่รู้มีผลป่ะแต่ผมผมมองว่า เอ็กซ์ ดี มีผลนะ เพราะ เอ็กซ์ ดี โดยใหญ่เนี่ย เอส ซี บี เนี่ยนะ เอ่อ เค ที บี อ่ะลบแปดจุด ลบแปดเปอร์เซ็นต์ เค ที บี ลบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ อี เอ ลบไป หกจุดเก้า ครับเปิดกลับลงเช่นกันนะฮะ เอ่อ จี พี เอส ซี โอ้โหเนี่ยลงเช่นกันนะโหชิเป่งนะฮะ C เจ เอ็ม ที ว่าไปเลยเนาะ เอส ซี ซี ฮะก็ลงเช่นกันครับ ฮานาติดล้อ โอ้โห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  บี บี แอล บี บี แอล กลายเป็นหุ้นธนาคารที่ทรงสวยสุดเลยนะ ทรงสวยครับมีโมเมนตัมเข้าหนึ่ง สอง สามครับเนี่ย สายออฟสเต็งฮะ เราดูการข้ามครับเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันขึ้นมาแล้วก็ ไม่ผ่านครับแต่คราวนี้ล่ะ รอดูครับ หนึ่งสี่หกจุดห้า จะยังไงนะฮะ มิน มินก็ลงหนักเช่นกันนะฮะ เอ่อ ซี พี แอล โอ้โหลงเช่นกัน เออจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับ เอ็กซ์ ดี อ่ะ เอ็กซ์ ดี ก็มีส่วนแต่ว่า น่าจะเป็นการแพนิคนะการแบบตกการ เรียกว่า ระแวงภัยนะจาก สงครามตะวันออกกลางนะการมี การมียิงจรวดกันนะฮะ แต่ก็มีหุ้นที่วิ่งดีนะ หุ้นเขียวครับ นี่ครับพี่เทพครับ พี ที พี พุ่งเลยฮะ ผมก็เข้าตอนที่มันข้ามนี้ได้นะ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะฮะ ฟลุกเฉยฮะ สบาย สบายก็ดีดขึ้นเล็กน้อยฮะเดี๋ยวไปดู top gainer แล้วกันนะเป็นไง top gainer นะฮะ เอ่อ เอส ดับเบิลยู ซี เอาตัวที่มีสภาพคล่องกันเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ว่า เอส ดับเบิลยู ซี โอ้สภาพคล่องไม่ค่อยมี เอส อาร์ สยามราชล่ะไม่มีอะไรครับ พี่เทพครับ พี ที พี เนี่ยขึ้นนะฮะเพราะว่า top gainer วันนี้บวกดีๆนะที่เป็นเอ๊ะสาม สาม เค แบตเนี่ยนะ สาม เค แบตเคยปั่นช่วงหนึ่งนะฮะอ๋อก็ไม่มีอะไรเนาะ สาม เค แบตเดี๋ยวท่านดูนะไม่รู้ว่าท่านทันป่ะนะมันจะมีช่วงที่เขาปั่นนะฮะ นะ ปั่นแรงเลย เฮ้ยทำไม เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านะไม่ไม่เห็นนะแต่ก่อนมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาปั่นนะ เอ่อ ที พี แอล ไม่มีอะไรนะฮะ เอ็ม แอล ไม่ได้ listing อะ เอช พี ที ไม่มีอะไร พี เอส พี ครับตัวนี้มาครับนะมามาแบบเงียบๆนะ Prospect ดีดขึ้นเล็กน้อย ประพัด มีแต่หุ้นเล็กว่ะ พัดก็ดีดขึ้นมาฮะ ข้ามตรงนี้ได้เนาะ ฐานราคาคับวิดแฮนเดิลนะครับประพัด แต่ยังไม่ข้ามนี่เนาะ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับยังไม่ข้ามนะฮะ เอ่อ คู โอ้โห Advice นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ จี จี ซี อ่ะ อืมไม่ค่อยมีอะไรมันมาดูหุ้นที่ห้าสองวิคไฮเลยนะว่าเป็นยังไงครับมันยังคงยืนดีอยู่ไหมนะไม่ค่อยมีอะไรนะ เอ่อ ออลล่า ก็ลง ยังไม่หลุดนะฮะก็ทนต่อนะครับ ออลล่าบรุก หลุดแล้วกิฟ หลุดนะฮะ เอ่อเดี๋ยวตัว ตัวนี้มันเก่านะออกตัวใหม่ๆแล้วกันนะ บี ซี พี ครับ ก็ยังอยู่นะ บี เค จี ไอ อ่าก็ยังยืนดีอยู่นะฮะ บี เค จี ไอ อี หนึ่ง ครับ อี หนึ่ง ดูดิ ดี อาร์ เป็นไง ดี อาร์ ลงมาหา ระดับเส้นเขียวพอดีครับนะฮะก็ ยังไม่หลุดนะฮะ เอฟ ยู อี ลงมาที่เส้นเขียวครับ ยังไงยังก้ำกึ่งว่าจะ จบหรือเปล่านะฮะ หลุดหรือเปล่านะฮะ Master หลุดละ เอ็ม ดี เอ็กซ์ หลุดฮะ เอ็ม ที ซี เอ็น ดี อาร์ เอ็ม ที ซี หลุด เอ็น ดี อาร์ ยังไม่หลุด เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ยังไม่หลุด เอ็น วาย ที โรจนะ ยังอยู่ โรจนะยังอยู่ครับ ยืนดีด้วย ซิสเมื่อกี้ว่าไปแล้วซิสเนาะ ยังอยู่นะซิส เอ่อตัวไหนอีก พี อาร์ เอ็ม Safe พี อาร์ เอ็ม ยังยืนได้ดีครับ Safe โดนเทแหละ แต่ว่ายังยืนได้ ยังยังอยู่ในกรอบนะ เอ่อ สามารถ ที อาร์ ที สามารถ ก็ลงมาหาเส้นเขียวนะ แต่ไม่หลุดนะ ที อาร์ ที ดีด อ่า ดีด ดีดได้เล็กน้อยนะฮะ เอส เอ วี ยืนได้นะฮะ plus port ก็ยังยืนได้ยังเขียว พอร์ต พอร์ตภาพแล้วว่าไงพอร์ตเนี่ยก็ยังยืนได้นะฮะ ก็ดูแล้วหุ้นที่เป็น ห้าสิบสอง week high ก็ เคล้าๆนะ มันก็มีตัวที่ อาร์ ดับเบิลยู พี เอช ไหม เป็นไง ก็ลงมาเล็กน้อยนะฮะ ลงมาเล็กน้อย เอ่อ Jazz Sauce Jazz ว่าอะไรเนาะ Jazz Sauce A U C E ไทยเทพรสอืม หลุดละ เอ่อ แทน เจ ซี เค ก็ไม่ลงหนักมากนะฮะ เจ ซี เค อืม ก็โอเคฮะ วันนี้ก็ ดูปนๆนะ คือถ้ามีหุ้นใหญ่เนี่ย มันก็ลงหนักนะฮะ แต่หุ้นที่เป็น ห้าสิบสอง week high ก็มีไม่น้อยที่ยืนดีนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัว ดี อาร์ ลงหนักนะฮะ แต่ว่าถ้าใช้ตัว Super Trend ก็ พอไหวนะ พอไหวยังคงที่จะอุ่นใจได้ คือทนรวยได้ <laughs> ไม่ได้ตกใจขายประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นข้อดีของมันเนาะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ